ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนที่กำลัง
แต่วันนี้ รบกวนพี่สาวเชิญนั่งเก้าอี้เลยครับ เราจะทำการมัดเชือกนะครับ
เข้ามารับชมหนุ่มอำนาจพาเที่ยวครับพี่น้องวันนี้ผู้ข้าเองกะ
ที่คิดว่า ลิงจะแกะเชือกไม่ออกเอ้าเดี๋ยวมาชมความสามารถของ
ได้มีโอกาส มางานวันเด็กครับพี่น้องมางานวันเด็ก
แม่กาญจนา คุณแม่กาญจนา
ที่ตำบลคลองหาอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมาเบิงลูกๆและหลานน้องๆหนูๆครับพี่น้อง
สาวน้อย เดี๋ยวชมความสามารถของคุณกาญจนาแก้เชือก
มาเล่นเกมมาชมความบันเทิงต่างๆเพื่องานวันเด็ก
มาแล้วค่ะเตรียมพร้อม Ready and gentlemen
ปีนี้ครับพี่น้อง จัดใหญ่โตครับพี่น้องจัดใหญ่โต ที่โรงเรียนที่ปังกรครับพี่น้องที่ปังกร
ดูความสามารถของคุณกาญจนาแก้เชือกภายในหนึ่งนาที เริ่มครับ
ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้องทางท่านผู้ใหญ่
แทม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 ยืนหน่อยลูกมองไม่เห็นโอ้นี่ จอกแจ๊กจอกแจ๊ก
ตำบลคลองห้าเขาจัดครับพี่น้องทั้ง
มองเพลงหน่อยจอกแจ๊ก จอกแจ๊กจอกแจ๊ก
ท่านอบต
จอกแจ๊กจอกแจ๊ก
ร่วมกับพี่น้อง
โอ้
ทาง
ยเป็นไงหนูเก่งไหมคะอ่ะขยับมาถ่ายรูปด้านหน้าครับเดี๋ยวผมถ่ายนั่งก่อนครับ
ตำบลคลองห้าของเฮาครับพี่น้อง มาจัดงาน
นั่งก่อนนะครับเอาตากล้องเตรียมพร้อมนะ
เพื่อลูกๆและหลานครับพี่น้องเมื่อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีนี้จัดใหญ่โตครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสวยๆนะครับหนึ่งรูปนะครับนี
ผู้คนกา มาหลายครับพี่น้องมาหลาย
่ นะฮะนี่ฮะ
ครับพี่น้อง
โอเค โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่สาวครับผมค่อยๆลงนะครับเอาละครับเอาเก้าอี้ลงด้วย <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของน้องลิงครับและต่อไปนี้ ผมพามาชมประเภทผาดโผนครับ ลิงกระโดดลอดห่วงไฟครับ พบกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อของเราอีกสักครั้งปื๊ดโจ ปื๊ดโจ
ครับภาพบรรยากาศมวลๆครับพี่น้องมวลๆสวยๆงามๆยามมื้อแลงครับพี่น้อง
ปื๊ด ปื๊ดโจ
ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วครับพี่น้อง
ปื๊ดโจ ปื๊ด
ก็เกือบหกโมงแล้ว
ปัจจุบันอายุ
เพิ่งเริ่มงานครับพี่น้องก็ปิดประมาณจาก
ความสามารถของเขานอกจากเป็นนักดาบแล้ว
สองทุ่มกว่าๆพอละครับพี่น้อง
ฉายาที่ได้มาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
แล้วก็ผมสิพาเบิงแต่ละหม่องแต่ละบอนครับพี่น้อง
เขาเรียกกันว่า ปื๊ด ตัวตึง <laughs> พี่ปื๊ดตัวตึง
ลานจอดรถก็กว้างใหญ่ค
warm up อบอุ่นร่างกาย
รับพี่น้อง
ขออนุญาตครับผาดโผนนิดนึงนะตีลังกากลับหลังโชว์สักสามรอบก็แล้วกันปื๊ดโชว์ warm up เฮีย นี่แน่ อบอุ่นร่างกาย warm up warm up เฮียฮ่า เฮ้ย อ่ะขออุ่นเครื่องหน่อยวิดพื้นหน่อยฮะโอ้ยเดี๋ยวขอต้องวิดพื้นสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยไปแต่หัวเว้ยเจ็ดแปดเก้าว้ายสิบ โอเคอ่ะได้แล้วมา แรงมาแล้วแรงมาแล้ว
ตอนนี้ก็
ชมนะครับ
อยู่หน้างานครับพี่น้อง
ลิงกระโดดลอดบ่วงไฟเปิดโชว์
หน้างาน ลูกๆและหลานก็ กำลัง
ชึบ
ม่วนซื่นกับ
ชึบชึบ ชึบชึบชะเท่งชะชะเท่งชะชะเท่งชะชะเท่งเท่ง
การแสดงต่างๆ เพื่อลูกๆและหลานครับพี่น้อง
โอ้โห ไฟ นี่จะไฟเนี่ยไฟเออเปิดโชว์ ชะชะเท่งชะชะเท่งชะชะเท่งชะปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดเดี๋ยวก่อนหาเหลี่ยมมันเฮ้ย เอาละนะเฮ้ยครับ เป็นไงผมเกตไหมฮะโอ้ยสังเกตที่ใบหน้าครับตึงนะตึงนะตึงนี่ไม่ใช่อะไรนะหนาวครับโอ้ยดูตึงปูดปูดมันเลยนะตึงนะหน้าตึงนะปืดกระโดด ถ้าปูดตึงก็ตึงหน้าตึงก็ปูดนั่นปูดหน้าปากยาวไปนู่นอยู่ไหน ถ้าปืดตัวตึงปืดตัวตึงอันหนึ่งสองสามมาเจิดทีลูก เฮ้ยเอ็งอย่าโดดขึ้นไปตรงนั้นนะข้างนู้นเขากำลังขึ้นเวทีขึ้นลำโพงอยู่นะไม่เกี่ยวกันลูก ปืดโจ้
เจ้าหมูเด้งน้อยก็มาครับพี่น้อง
ปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดฮึบ
หมูเด้งน้อยลูกปั้นนะครับลูกปั้น
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เท่านั้นยังไม่พอ มาแล้วครับลิงควงกระบองไฟ น้องโจ น้องโจ วอร์มหน่อยวอร์มหน่อยนั่งนานแล้วเส้นมันยึดลิงควงกระบองไฟครับน้องประกิตและน้องกาญจนา โย่ ชับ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 โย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 ชับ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 โยโยเฮ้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 ย ชับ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 โชเดโซเดอะโซเดอะโซเดอะโซเด โอเคขอบคุณครับ อ้าวเก็บอุปกรณ์ก่อน จับมา คุณกาญจนาจ๋า เชิญนั่งจ้า นั่งให้เรียบร้อยนะจ๊ะโอเค เราพนมมือสวยๆและกราบลาท่านผู้ชมไป ขอบคุณจ้า ถ่ายรูปได้นะจ๊ะ
ครับที่ตำบลคลองหาอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นงานวันเด็กเพื่อลูกๆและหลานครับพี่น้อง
เชิญจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณะประกิตสิทธิการด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ
วันนี้เพื่อลูกๆและหลานเฮาสิได้สนุกสนานครับพี่น้องปีละเทื่อครับพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อ
น้องๆจากคณะประกิตสิทธิการด้วยค่ะ
ครับพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ
ความสนุกสนานของลูกๆและหลานครับพี่น้อง
น้องๆท่านไหนนะคะหรือผู้ปกครองอยากจะมาให้รางวัลน้องๆนะคะ เชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ไหนล่ะคนนี้ทำไมอู้ล่ะมาเร็วมารับรางวัลก่อนเร็ว <laughs> หรือว่าน้องคนไหนนะคะ ที่อยากจะถ่ายรูปคู่นะคะ ถ่ายรูปคู่กับน้องนะคะเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะเชิญได้เลยให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มได้เลยนะคะ ให้คุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มลิงนะคะ แล้วก็น้องถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ จะเป็นการแสดงโชว์นะคะ สุนัขแสนรู้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ แต่ก่อนจะเป็นโชว์สุนัขแสนรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอน้องๆนะคะสำหรับคนที่กล้าแสดงออกนะคะสัก ยี่สิบท่านนะคะยี่สิบท่าน ขอยี่สิบคนนะคะมาลอง
ซุ้มนี้ก็เป็นการแสดงครับการแสดงเล็กๆน้อยๆ
นะคะ นะคะ ขอเฉพาะเด็กๆนะคะบนเวทีขอเฉพาะเด็กๆนะคะขอเฉพาะเด็กๆนะ
ครับ
ขอขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอ่อคณะ เมื่อกี้สิบผู้การด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมความน่ารักและก็แสนรู้นะคะของน้องสุนัขแสนรู้นะคะ ข้างเวทีนะคะ มาด้านหน้าเวทีมาตรงพิธีกรก็ได้ค่ะคุณปู่ตั้ง หลานตามหานะคะ หลานรออยู่ด้านหน้าเวทีนะคะคุณปู่ตั้งหมู่สิบสามซอยอนามัยนะคะมารับหลานด้วยนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่องการเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะคะในคูปองของน้องๆทุกคนนะคะจะมีทั้งหมดหกช่องนะแต่น้องๆสามารถเล่นเกมได้ห้าเกมส่วนเกมที่หกน้องมาจับฉลากที่ซุ้มแมลงนะคะ นะอย่างนี้นะน้องๆจะมีท้ายคูปองหางบัตรนะอยู่ทั้งหมดหกช่องแต่ห้าช่องคือน้องเล่นเกมหกช่องน้องๆเล่นเกมได้ห้าอย่าง น้องเล่นเกมได้ห้าอย่างคือแต่ละซุ้มเนี่ยเขาจะมีสามเกมสามเกมแสดงว่าแล้วก็คุณปู่ตั้งคุณปู่ตั้งหมู่สิบสามค่ะหลานอยู่ด้านหน้าเวทีนะปู่ตั้ง ปู่ตั้งหมู่สิบสามซอยอนามัยมารับหลานด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้ขอเด็กอ่ะเดี๋ยวขอนับก่อนมากี่คนเชิญขึ้นบนเวทีเลยลูกเชิญต่อนะคะ
ตาผมไม่มีบัตรเล่นได้ไหมครับ
หนึ่ ง เดินไปสุดได้เลยหนึ่งสองสามสี่ช้าๆลูกห้าอย่าแทรกลูกหกเดินไปลูกหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มาค่อยๆเดินลูก สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกมาลูกมา ขึ้นมาลูก สิบเจ็ดคุณแม่ยืนรอหน้าเวทีเลยค่ะสิบแปดหมดเลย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  มาขึ้นมา ถึงสี่สิบไหมเนี่ยจะได้ของสี่สิบมาหนูขึ้นมา
ภาพสวยๆงามๆครับพี่น้องภาพสวยๆงามๆจากทั้งเจ้าหน้าที่อบต.คลองห้าเขาจัดครับพี่น้อง
หนูขึ้นมาก่อน สี่สิบไหม เดี๋ยวขอนับอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขอนับอีกทีนึงนะคะอันนี้เป็นเดี๋ยวจะมีรางวัลให้สำหรับเด็กกล้าเด็กเก่งเอาหนูขึ้นมาสิลูก
เพื่อต้อนรับ เด็กๆวันนี้
ขึ้นมาเขามีรางวัลให้ อ่ะนับนับก่อนเรานับ สี่สิบคนพอดีนะคะบนเวทีนี้สี่สิบคนพอดีนะคะเอาเสียงปรบมือให้น้องๆคนเก่งหน่อย
ทางนี้จกไห่ครับพี่น้อง ทางนี้จกไห่ จกไหทองคำ
ให้เต้นหนึ่งเพลงถ้าใครเต้นเบานะจะไม่ได้รางวัลแต่ถ้าใครเต้นแรงสุดจะได้รางวัลเยอะสุด
นะครับ มีตักปลาด้วยนะครับ
เอาทุกคนโชว์สเต็ปได้เลยหนึ่งเพลงค่ะ ไม่ขึ้นแล้วนะคะมีแค่สี่สิบคนนะคะ เต้นได้แรงอีกแรงอีก ถ้าใครไม่เต้นไม่ได้รางวัลนะลูก
ครับก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อลูกๆและหลานเฮาสิได้สนุกครับพี่น้อง ทางอบต.คลองห้าเฮาจัด งานเพื่อลูกๆและหลานครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็เป็นเกม ตักปลาครับพี่น้อง การละเล่นของน้องๆหนูๆครับพี่น้อง เพื่อลูกๆและหลาน จะได้สนุกสนาน นะครับ
เดี๋ยวมีรอบหน้าเดี๋ยวมีรอบหน้าค่ะรอรอบหน้าได้เดี๋ยวมีอีกหลายรอบนะคะเดี๋ยวขออีกเพลงหนึ่ง ใครไม่เต้นไม่ได้รางวัลนะใครไม่เต้นไม่ได้รางวัลนะบอกก่อนนะ รอรับ อ๋อโอเค โอเคเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า สุดยอดสุดยอดอ้าวทุกคนสี่สิบคนยืนเรียงแถวหน้ากระดานอยู่บนเวทีก่อนนะลูกอยู่บนเวทีเดี๋ยวรับรางวัลจากคณะกรรมการนะคะเมื่อกี้เนี่ยคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะคะว่าคนไหนเต้นสวยเต้นไม่สวยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากพักขาก่อนหรือว่าอยากชมโชว์นะคะจับจองที่นั่งด้านหน้าได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวการชมโชว์สุนัขนะคะ
คุณยายเหนื่อยหน่อยร้อนก็ร้อน <laughs> สู้
เดี๋ยวนะลูก ไปชมโชว์สุนัขก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวประกาศอีกทีนึงเดี๋ยวโชว์สุนัขก่อน สักสามสิบนาทีนะลูกนะเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะลูกไปเล่นเกมก่อนนะลูกนะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขอพื้นที่เดี๋ยวถ้าพี่ๆสุนัขพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะจะเริ่มจากตรงนู้นหรือตรงนี้คะ เริ่มจากตรงนี้ได้เลยใช่ไหมตรงนี้ ตรงนี้นะคะต้องขอพื้นที่ตรงด้านตรงนี้นะคะผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะอย่าเพิ่งเดินผ่านนะคะลูกหนูเดินอ้อมนิดนึงเพราะเดี๋ยวตรงนี้จะใช้พื้นที่สำหรับสุนัขโชว์ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใช้พื้นที่ในการแสดงสุนัขโชว์นะคะเป็นสุนัขแสนรู้นะคะโกโก้โชว์นะคะ
ขอเชิญเลยนะครับ นะน้องๆหนูๆนะครับ ที่มีบัตรนะครับมีบัตร
น้องๆหนูๆก็
เที่ยวงานวันเด็กแห่งชาตินะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้านะครับ
อยู่ด้านหน้าเวทีเดี๋ยวขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวรอบต่อไปเรายังมีการแสดงบนเวทีอีกให้น้องๆได้ร่วมสนุกและก็รับของรางวัลอีกนะคะ
ซึ่งจัดทำโครงการดีๆนะครับ ให้กับน้องๆหนูๆนะครับในปีนี้นะครับ
วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะลุงหมอเดี่ยวของเรา
ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของเรานะครับ
ยกสวนสนุกสวนสัตว์มาไว้ที่นี่หมดเลยนะคะ
น้องๆหนูๆที่มาเที่ยวในงานนะครับ ที่มีบัตรนะครับ เด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่
ประกาศอีกนิดนึงนะคะเด็กหญิง
ตำบลคลองห้านะครับ สามารถนำบัตรนั้นมาจับรางวัลสอยดาวนะครับ
ทันจิราคุณโนหมู่ที่ห้านะคะ
ที่ซุ้มสัตว์ปีกนะครับที่ซุ้มซากุระสีชมพูนี้นะครับ
มารับคูปองนะคะหนูทำคูปองหล่นนะลูกมารับได้ที่พี่นะ
มาให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ตัดให้นะครับ
เด็กหญิงทันจิรา
ชี้ได้เลยนะครับ
ฮะ
ต้องการดาวดวงไหนนะฮะ
อ๋อหมายถึงคุณแม่หาน้องไม่เจอ
หลังจากตัดแล้วนะฮะเอากระดาษนะครับ กระดาษ
เอ่อน้องทันจิรา
มาขึ้นเงินรางวัลเงินสดนะครับ
น้องเนยน้องเนยหมู่ที่ห้าคุณแม่มารอด้านข้างเวทีนะลูก
เงินรางวัลเงินสดจะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทนะครับ
น้องเนยทันจิราหมู่สิบเอ็ดน้องหนึ่งเด็กชายภูริเดชหมู่สิบเอ็ดนะคะมาหาคุณแม่ด้านข้างเวทีนะคะ
ครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่ยังไม่ได้จับฉลาก
น้องหนึ่งหมู่สิบเอ็ดเด็กชายภูริเดชมาหาคุณแม่ด้านข้างเวทีนะคะ
รางวัลนะครับรางวัลสอยดาวของเรานะครับ
และช่วงนี้นะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ของซุ้มสัตว์ปีกซึ่งเป็นซุ้มที่หกนะครับเป็นซุ้มสุดท้ายนะฮะ
พบกับการแสดงสุนัขแสนรู้โกโก้โชว์ขอเสียงปรบมือค่ะ
น้องๆมีสิทธิ์จับทุกคนนะครับ ยกเว้นน้องๆที่อยู่นอกเขตพื้นที่นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับและผู้ปกครองทุกท่านนะครับและขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับนายกอบตนะครับคลองห้าและคณะผู้บริหารที่เคารพทุกท่านครับ
สามารถเล่นเกมได้ทุก ทุกซุ้มนะครับรับประทานอาหารได้นะครับ แต่จับฉลากรางวัลไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่
สำหรับวันนี้ครับโกโก้โชว์นะครับเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ตำบลคลองห้าเท่านั้นนะฮะ
พกความสามารถมามากมายนะครับ
หนึ่งบัตรต่อหนึ่งรางวัลนะครับ
ต้องบอกว่าสุนัขตัวนี้ครับแสนรู้หมื่นรู้พันรู้นะครับหรือว่ามันไม่รู้เรื่องเลยนะต้องติดตามชมในโชว์กับโกโก้โชว์ครับเชิญรับชมครับ
เมื่อจับแล้วนะครับ
มาเลยครู นี่ครับ น้องโกโก้หน้าตาละไม้ใครเอ่ยนะ
ไม่ได้กระดาษแล้วนะครับ เงินรางวัลจะอยู่ในดาวนะฮะให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ถ้าทุกคนติดตามใน TikTok นะครับจะรู้เลยเฮ้ยเฮ้ยมาตรงนี้โค
เอาออกให้แล้วก็นำเงินรางวัลมาขึ้นนะครับที่จะเป็นรางวัลเงินสดนะครับ
มา โอ้โกโก้มาตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยโกโก้โชว์นะครับ
ทางเต็นท์สีแดงนะครับเต็นท์อำนวยการนะครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้เลย วันนี้น้องๆหนูๆเยอะแยะ
ซึ่งสามารถเปิดจับเป็นเงินสดนะครับ
ก่อนจะทำการแสดงนะครับก่อนทำการแสดงทำยังไงก่อนครู อ่ะ ทำยังไง
ต่อ